แชร์เทคนิคการอ่านแนวรับแนวต้าน OI แนวรับแนวต้าน OI เนี่ยนะครับเราสามารถหาข้อมูลได้จากนะครับเว็บไซต์ cmegroup.com ซึ่งตัว CME Group เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มของตลาดหลักทรัพย์หลายๆตลาดหลักทรัพย์นะครับมารวมกันเป็นกลุ่มซึ่งตลาดหลักทรัพย์มีตลาดหลักทรัพย์อะไรบ้างนะครับก็อย่าง Globex อย่าง CBOE ครับ แล้วก็ CME CBOT แล้วก็ NASDAQ แล้วก็ COMEX ครับอันนี้ก็คือ ตลาดหลักทรัพย์ที่มารวมกันครับเป็น CME Group นั่นหมายความว่าข้อมูลจากที่นี่เนี่ยนะครับเราก็จะได้ข้อมูลจากหลายๆตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง ทีนี้แล้วตัว OI ล่ะคืออะไร OI นะครับคือ สถานะคงค้าง พูดง่ายๆก็คือเป็นออเดอร์ที่ยังไม่มีการปิดออเดอร์ ในการเทรดออปชันนั่นเอง ซึ่ง OI นะครับมันแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือ OI ของ Future กับ OI ของ Option ซึ่งนะครับหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่า OI ของ Option เนี่ยมันก็เหมือนกันกับ OI ของ Future แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ตัว OI ทั้ง 2 อย่างนี้เนี่ยนะครับมันมีจุดประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกัน OI ของ Future ใช้ในการยืนยันเทรนด์ OI ของ Option เนี่ยใช้ในการบอกแนวรับแนวต้านนั่นเอง ก็ทีนี้วิธีการดูยังไงนะครับ ก็คือให้เรามาชี้ตรงคำว่า data นะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า volume and open interest เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ เลือกคำว่า open interest heat map ทีนี้นะครับมันก็จะมาถึงหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะเจอกับหน้านี้ ทีนี้วิธีการนะครับให้เรา มาชี้ตรงนี้นะครับคำว่า select product วัดถูกแล้ว ก็คือไม่ใช่ select product มันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ เลือกมาตรงคำว่า cryptocurrency ซึ่งจริงๆแล้วมันดู OI ได้หลายอย่างนะ forex ก็ได้ ตัวทองคำก็ได้ ทองคำก็มาตรง metal ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก gold แต่ว่าอันนี้เราจะเลือก Bitcoin ใช่ไหมครับ ก็เลือกมาชี้คำว่า crypto แล้วก็เลือกคำว่า Bitcoin ซึ่งตอนนี้นะครับใน CME Group ในฝั่งของ Crypto Option เนี่ยเราจะดูได้ 2 เหรียญก็คือ Bitcoin กับ Ethereum ทีนี้นะครับใน หน้านี้เนี่ยนะครับดูยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับคือ Strike Price ให้เรามองเป็นแนวตั้งนะครับ Strike Price ก็คือราคาของ Bitcoin นั่นเองครับ ก็คือระดับราคาเหมือนในกระดาน Option เลยนะครับ แล้วก็จะมีวันหมดอายุสัญญาอย่างเช่น ตรงนี้ก็คือวันที่ 2 ตรงนี้ก็คือวันที่ 4 เดือนหน้านะครับ นะครับ 18 ทีนี้ option ที่มันมี volume การซื้อขายสูงเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 18 ตรง แนว 60,000 ซึ่ง 60,000 เนี่ยนะครับมีปริมาณการซื้อขายทั้ง call และ put เลยนะอยู่ที่ คือมันสูงถ้าตรงไหนมี volume การซื้อขายสูงมันจะมีไฮไลท์สีเขียวๆทีนี้เราก็เอาตรง 60,000 เนี่ยนะครับมาตีเป็นแนวรับแนวต้านก่อน ซึ่งนะครับมันอยู่ข้างล่างเลยนะครับ 60,000 ทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าแนวรับสำคัญของตัว บิตคอยน์เนี่ยอยู่ที่ 60,000 นะครับ เราอาจจะสันนิษฐานได้ว่าแนวรับมันอยู่ที่ 60,000 ซึ่งมันจะตรงกับแนวรับเก่าพอดี ทีนี้เรามาดูเพิ่มว่าตรงไหนอีก70,000 นะครับ 70,000 จะเป็น option ฝั่ง call 70,000 นะครับ ซึ่ง 70,000 เป็น option ฝั่ง call ผมสันนิษฐานว่าเป็นการ long call นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิด long call volume ตรง call option ตรง 70,000 นะครับ ก็จะกำไรมหาศาล แล้วก็จะมี volume การ อยู่ที่ 75,000 นะครับ เราเห็นได้ว่ามี 60,000 70,000 แล้วก็ 75,000 75,000 ก็คือเลยแนวต้านมานิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับแนวต้าน OI ที่ อยู่ในช่วงตลาดปัจจุบันนะครับ ก็คือวันที่ 18 70,000 volume ฝั่งของ call เยอะมากนะครับ บ่งบอกว่าตลาดเนี่ยนะครับมี direction ขาขึ้น ก็คือเรา สันนิษฐานใน ตัวของ OI ในตัว Bitcoin ลองคิดภาพตามครับ สมมติว่าถ้าเกิดใน วันที่ 18 ตรงนี้ ถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องเทรด long call option ที่ราคา 70,000 เราจะ long call หรือว่า short call ครับ แน่นอนต้อง long call ใช่ไหมครับ เพราะมันขาดทุนจำกัด ทีนี้เรา long call คนที่ long call เนี่ย จะทำกำไรเมื่ออะไรครับ เมื่อตลาดขึ้น ซึ่งในตลาด CME Group ส่วนใหญ่เนี่ย ใครเป็นคนเทรด option ครับ ก็คือสถาบันนะครับ ผมจะสันนิษฐานง่ายๆเลยว่า สมมติว่า ถ้าผมเป็นสถาบันตรงนี้ ถ้าเกิดต้องเทรด option ตรงราคา 70,000 อ่ะ ผมก็ long call เหมือนกัน และสถาบันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะชนะตลาด นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นไปตามที่เราสันนิษฐานจริงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะทะลุแนวต้านนะครับในอีกไม่ช้านะครับ นี่ก็คือวิธีการดูแนวรับแนวต้าน OI นะครับ เทคนิคก็มีแค่นี้ ทีนี้ พอเราได้แนวรับแนวต้านมาแล้วเนี่ย เราก็เอามาประกอบกับเทคนิคที่เราใช้ได้ อย่างเช่นผมเทรดตัว Option Swing Trade ผมก็ นะครับ มันมี step การเทรดอยู่นะครับ ซึ่ง step การเทรด Option Swing Trade เนี่ย อันดับแรกคือเราหาเทรนด์ซึ่งอันนี้แน่นอนมันเป็นเทรนด์ขาขึ้น หาเทรนด์เสร็จแล้วให้หาแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านเราก็ดูแนวรับแนวต้าน OI ทีนี้เราก็มาดูจุด swing high swing low เห็นไหมครับ จุด swing low อันนี้ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ swing low ในรอบนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณ 39,000 swing high รอบนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000 ประมาณ 74,000 swing high แล้วก็ swing low swing low แล้วก็อะไรต่อครับก็ swing high ซึ่ง swing high ถ้าเกิดเรามองตาม swing trade ง่ายๆตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือควรเล่นหน้า buy แบบเต็มที่นะครับ แต่ก็ควรมีการป้องกันความเสี่ยงเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการดู OI นะครับ ก็จะดูประมาณนี้ใช้งานประมาณนี้ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับพี่ๆนักลงทุนที่เทรด option กันอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม Your Option Trader ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ